ไม่เอาผ้าขาวม้าผูกแกได้ไหม
ไม่ผูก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 
บ่ผูกดอกแป๊บเดียว
แล้วมันไม่สมจริง
กอดเอา กอดเอาเออ
เออ ยิ้มยิ้ม
เออไปน้องออยไป
เออยกพ่อลมโอ้ยเบิ้งโตน้องกอบ เจ้าเบิ้งขามันนี่
ได้ได้ได้
จะพากูล้มเด้อวันนี้
เออเอาไปยุบพุ่นเลย
เอ อ
มันได้มุมกล้องชัดๆให้มัน
เออ กองเชียร์หลายค่ะ
เออ ตอนเดี๋ยว
ให้บอก ให้ออกมานี่แล้วให้ว่า กูไปก็นะสูเฮ้
ไปเลย
บางสิเด้อเขาเขาเฮใส่กันเด้อเออเบิ้งกล้องนี่เบิ้งกล้องนี่ แม่ลบ
น้องออยไปยุบประตู
โอ้ยมันไกล
เอาเฮ้แม่
เดี๋ยว
เฮ้
เดี๋ยว
เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวหันหน้าไปหาน้องออย
เดี๋ยว ไป
เร็ว
ข้างไหน ข้างไหน อ้วนอ้วนมานี่อ้วนมานี่ แล้วอ้วน ก็นั่งได้เยอะได้ล่ะ
ๆไปแม่ลงใส่มาลงมันเนี่ย
เออ เดี๋ยววางตอนลงเอออุ้มรอดนะใช้
ลงทั้งพุ่นทั้งพุ่น
เออ เออ
เดี๋ยวต้องลงแบบเดิมเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะทำไง
พ่ออุ้มไง
เออได้ได้ได้
เออ
ก๊อฟถอยหลังมาถอยหลังมาถอยหลังมา
ไปจับจับจับโอ้
ไม่จับยายไว้จับยายไว้ถอยหลังไว้
ย
ตื่นละตื่น
ขาอ่อนเนี่ยนะ
สบายว่าล่ะรถอ่ะ
นั่งสบายแล้ว
สบาย
ซ้ำในขี้สร้างเนี่ยเนาะมึงนึงนะแม่นบ่ซ้ำในขี้สร้างไงแล้วมาเตียงขั้นมันสูงหลายกระดอก
เนาะ ตังมานี่เลย
โอ้ยคลิปนี้ดังแท้ล่ะมัน
จันกับมาลง
ดังคักกว่าเก่าอีกโทษโทษโทษยายเดี๋ยวพอสันหนึ่งตัวนี่
เดี๋ยวพวก
อืม
คอมเมนต์มาเดี๋ยวว่าทะเบียนรถอะไร
เออ
หน่อยๆนึงไป
แม่อันนี้ไม่ได้ดอก
นะ
อืม
เออ เออหลานว่าได้มา
ร้าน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 
หลานว่าได้มาจะโดดแล้ว
นี่ก็ร้านหักเด้เพราะว่าลูกนะใช้ค่ะ ลูกลูกบักหลา
ครับ
บักหลาลูกรักอืม
เราเศร้ายายไปไหนหอมไปเมื่อกี้
ฮะ อ่าอันนี้ให้ตังค์ใช้
เออ
ในหนึ่งพันบาท
เสี่ยวเนี่ยยายมีตังค์ลูกยาย
เออ
ไม่เป็นไรให้ให้เป็นนานๆมาที
มีตังค์เออ เออเพื่อนอะเออร้านไหนแล้วร้าน
เออ ยิ้มเบิ่ง
เขาบอกดิ
แล้วก็ยืมยาย
เออ
ถ้าลงไปหาได้สองพัน
ให้มาให้
อ่ะยืมยายยืมอีกยาย
ได้หลายกว่านี้เด้อบาท
ร้อยเท่าพันเท่าพันเท่าดีกว่า
ให้แล้วก็ยืมเลย
เออ
พันเท่าอะไรล้านล้านเท่าเลย
เออล้านล้านเท่า
อืม
ขอตังค์กลับบ้าน
เออ ทีนี้ขอค่าน้ำมันหน่อยก็บอก ให้แล้วขอค่าน้ำมันเนี่ยบัดนี้ แต่ค่าน้ำมันสามพันนะ
เออ
เออ เขาใหายพันหนึ่งแต่ว่าขอค่าน้ำมันสามพัน
เสียงยอดปากกระแบะแบะแบะเดี๋ยวยอดสิโดนด่าเดี๋ยวยอดสิโดนด่า
เห็นนะ
เออคุณอ่ะ
พอ
เออ
อันน้องอ้อยมานี่มีตั้งแต่ว่าไปเบิกก่อน
อ่า
เออ
ถ้าเบิกงามใด
เออ
บ่มียามบ่เบิกจัก
ขอตังค์ยายใช้บอกเดี๋ยวเบิกมาให้ไม่รู้เมื่อไหร่
เออ
เออ
เออเดี๋ยวโอนให้สนอกว่าเวลาสิไปบอกว่าบ่มีเงินสดเดี๋ยวโอนให้
มันจะเบิกไม่เห็นเบิกมาให้สักที เออเดี๋ยวโอนให้